ต้องพบอุปสรรคแต่เรายอมรับไหมครับถ้าเรายอมรับเราฝ่าอุปสรรคแต่ชีวิตคุณสามารถเปลี่ยนได้เลย กับที่เรา เหมือนเดิมก็ทำไป20 ปีก็เหมือนเดิมเนี่ยทำงาน นันซอทำงานก่อสร้างเนี่ยถ้าวันนี้เขาไม่ได้ทำ Shuang hor เขาก็ยังทำงานก่อสร้าง เดือนละ
15,000
15,000 เดือนหนึ่ง 55,000นะทำงานก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม ปัจจุบันนี้เดี๋ยวพี่ก็เหมือนเดิม แต่ไม่ใช่เขาเหมือนเดิมคนเดียวนะ ลูกเขาที่พม่าก็เหมือนเดิม แต่ทำไมเพราะเขาเปลี่ยนวันนี้ตัวเองเปลี่ยน ไม่ใช่ชีวิตตัวเองเปลี่ยนนะ ลูกเห็นไหมที่บ้าน2 คน 3 คนทุกที่บ้านเปลี่ยนเหมือนกันนะสามารถไปเรียนเมืองนอกได้ท่านคิดดูไหมแค่ความคิดของเราอย่างเดียวที่เราเปลี่ยนนะชีวิตเราไม่ใช่เปลี่ยนอย่างเดียวนะหลายๆคนเปลี่ยนได้เลย คุณว่าคุ้มไหมครับ
คุ้มค่ะ
สิ่งนี้สำคัญมาก เราต้องมีแรงบันดาลใจทุกท่านต้องมีแรงบันดาลใจแล้วต้องเชื่อด้วยว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยความฝันเนี่ยเป็นจริง เพราะสมองด้านลบ มันจะมีพลังเสมอเลย บอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้อย่าไปทำเลยจะพูดตลอดเวลา แต่ Shuang hor เจออุปสรรคมาก แต่คุณมองไม่เห็น ทำไมฮะเพราะคุณมองแต่เป้าหมายถูกไหมอุปสรรคไม่เจอทุกคนเจอหมดแต่มองแต่เป้าหมายไม่ได้มองที่อุปสรรคอุปสรรคทุกคนต้องเจออยู่แล้ว ถ้าคุณมองแต่อุปสรรคนะ คุณทำอะไรก็มีอุปสรรค วันนี้นะคุณจะใส่กางเกงนะก็มีอุปสรรคนะเชื่อไหม ถ้าคุณมองใส่กางเกง กูต้องไปหากางเกงอีก เฮ้ยกางเกงแม่งตัวนี้ใส่ไม่สวยอีกเฮ้ย กางเกงนี่ก็มันเก่าแล้วเฮ้ย นี่คือมองอุปสรรคทุกอย่างเวลาใส่นะแม่งกูยืนก็ไม่ตรงแม่งใส่ยากชิบหายกางเกงกว่าจะนี่ไงคุณมองแต่อุปสรรคทุกอย่างถูกไหม ถ้าคิดง่ายๆคุณถ้าคุณมองเป็นลบนะผมคิดเลยกูไม่ต้องใส่กางเกงกูเดินไปเลยเดี๋ยว ดีนะ เป็นคนไม่อุปสรรคไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคิดอะไรเลยนะ จะกินข้าวโอ้ยกินข้าวอุปสรรคไว้ทำไมเดี๋ยวต้องไปซื้อข้าวอีก โอ้ยต้องโอ้ยเดินไปไกลเลยวันนี้ก่อยกินข้าวได้โอ้ยเดี๋ยวก็แดดร้อนนี่คุณมองเป็นลบนะทุกอย่างคุณสามารถมองเป็นลบได้หมด คุณจะมองได้หมดเลยทุกอย่างเป็นลบหมดเลยถ้าคุณจะมองเป็นลบ เหมือนกันคุณทำธุรกิจ Shuang hor เหมือนกัน ถ้าเรามองเป็นบวก ทุกอย่างคุณจะเห็น แต่ด้านบวกนะเพราะคุณมองเนี่ยคุณมองด้านบวกนะชีวิตคุณถึงจะเปลี่ยนได้ถ้าคุณมองด้านลบ ชีวิตก็เหมือนเดิม นะ ถ้าเราทำสิ่งที่เหมือนเดิมมาตลอดทำสิ่งที่เดิมเนี่ยแล้วคุณคาดหวังว่า คุณจะรวยเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมเหมือนกับทำงานนันซอทำงานเดือนละ 15,000 แล้วคิดว่าโอ้โหจะต้องส่งลูกไปต่างเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
เป็นไม่ได้ทำไมเพราะว่าผลที่คุณทำตอนนี้ มันบอกผลลัพธ์อยู่แล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ถูกไหมแต่ว่าเพราะอะไรเพราะถ้าคุณทำสิ่งที่ไม่เหมือนเดิม ทำสิ่งที่ไม่เคยทำ เหมือน Shuang hor คุณเคยทำไหมบางคน ผมเองไม่เคยทำธุรกิจ Shuang hor ไม่เคยทำขายตรงสักบริษัทเลยนะ เมื่อก่อนไม่เคยทำทุกบริษัทเลย แต่พอทำธุรกิจ Shuang hor เนี่ย ชีวิตเลยเปลี่ยน สมัยก่อน กับสมัยเดี๋ยวนี้ ถามว่าอันไหนยากกว่า
อืมตรงสมัย
ตอนผมทำธุรกิจ Shuang hor บริษัทไม่เข้าเมืองไทยเนี่ยยากกว่าทุกท่านทำเดี๋ยวนี้นะเป็น10 เท่าเลยนะ
ใช่
ยากกว่าเยอะเลยนะ
ใช่
ถามว่าถ้าเล่าเรื่องอุปสรรคนะผมเล่านะวันนี้ ชั่วโมงหนึ่งไม่จบอุปสรรคก่อนที่บริษัท Shuang hor จะเข้านะชั่วโมงหนึ่งไม่จบ เยอะแยะเลยจะบอกอุปสรรค ถามว่าถ้าผมมองแค่นิดเดียวเองนะมองว่าโอ้โหแม่งทำยากของหนีภาษีของก็ถูกจับโอ้ยทำยาก แค่วันนั้นเองนะผมคิดแค่นี้ผมก็เลิกไปเลย ผมเลิกแล้วเป็นไงฮะปัจจุบันนี้ผมก็ยังขับมอเตอร์ไซค์ <laughs> อยู่ที่ยะลา เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนเลยยังขับมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมชีวิตไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่เพราะ ผมเชื่อไงว่า Shuang hor เนี่ย คำหนึ่งง่ายๆ รวยแน่ สินค้าแบบนี้นะรวยแน่ คิดเท่านั้นเองนะ ตอนยังไม่เข้าใจเรื่องวิธีการทำงานรู้แต่ว่ารวยแน่เจอไปคุยกับคนทุกท่านบางเดือนทั้งเดือนเลยนะไปคุยกับคน10 กว่าคนนะไม่มีใครสักคนเลยสนใจ ถ้าเป็นคุณเป็นไง ว่ากูเลิกแล้วแม่งยากชิบหายเลย10 กว่าคนไม่มีใครสนใจเลิกทำไปทำอย่างอื่นดีกว่าถูกไหม แต่ผมรู้ เลิกผมคิดยังไงรู้ไหม